ตำบลระโนดเป็นตำบลเก่าแก่ที่ตั้งมานาน ที่ชื่อว่าระโนดมีคำบอกเล่าสันนิษฐานกันไว้ว่า มาจากการที่ชาวบ้านปลูกต้นตาลโตนดตามคันนามองเห็นเป็นราว จึงเรียกกันว่าบ้านราวโหนด ต่อมาเพี้ยนเป็นระโนดมาจนถึงปัจจุบัน นวัตกรตำบลระโนดเริ่มเข้ามาขับเคลื่อนดำเนินการกิจกรรม โดยประชุมเพื่อวิเคราะห์หาจุดแข็งที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่เพียงพอ มีลำคลองไหลผ่าน เหมาะแก่การทำการประมง แต่ยังคงมีจุดอ่อนในตำบลคือ ชาวบ้านในชุมชนยังขาดความรู้ในการเพิ่มขีดความสามารถของทรัพยากรที่มีอยู่ในตำบลให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งการประเมินเป้าหมาย 16 เป้าหมาย เพื่อประเมินศักยภาพตำบล ผลที่ได้รับคือ ตำบลอยู่รอด และวิเคราะห์หาแนวทางการพัฒนาชุมชนในแต่ละด้าน โดยจัดสรรกลุ่มบุคคลเป็น 4 กลุ่ม แต่ละกลุ่มจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการท่องเที่ยว ด้านสุขภาพ และด้านผลิตภัณฑ์ แต่ละกลุ่มจะมีผู้ประสานงาน เพื่อควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามแบบแผน และมีกลไกในการทำงานภายในตำบลดังนี้ 1. ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ 2. การร่วมมือทำงานกันอย่างใกล้ชิดระหว่างองค์กรและสมาชิกเครือข่าย 3. การหาวิสัยทัศน์ นโยบาย และยุทธศาสตร์ สู่การปฏิบัติงานอย่างแท้จริง 4. การติดตามและประเมินผลโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมในชุมชน มีดังนี้ 1. ทำให้การดำเนินกิจกรรมในชุมชน โดยกระบวนการทำงานของนวัตกรและกรรมการชุมชนมีประสิทธิภาพ 2. ทำให้องค์กรและประชาชนได้รับผลประโยชน์จากการใช้จ่ายงบประมาณอย่างแท้จริงตามความเหมาะสม 3. ทำให้กรรมการชุมชนมีโอกาสที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นตนเองให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านผลิตภัณฑ์ ด้านสุขภาพ ด้านการท่องเที่ยว และด้านสิ่งแวดล้อม 4. ตำบลระโนดเป็นที่รู้จักและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในอำเภอระโนด 5. ประชาชนในตำบลมีรายได้ และสามารถนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาแปรรูปเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน 6. ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการขายสินค้าชุมชนผ่านตลาดออนไลน์ เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น 7. การออกแบบบรรจุภัณฑ์สร้างความเป็นอัตลักษณ์ในชุมชน